พี่อิสระครับ การเป็นที่สุดของช่างเลี่ยมพระ คือการเลี่ยมอะไรที่พี่คิดว่าเป็นที่สุด สำหรับตัวผมเองนะพระอะไรก็ช่างที่เราได้เลี่ยมได้ใช้ทักษะในการเลี่ยมพระ เข้ามาเลี่ยมพระผมถือว่า ทรงคุณค่าทุกชิ้น จะมีราคามากจะมีราคาน้อยผมถือว่าเป็น ชิ้นงานที่เราเลี่ยมและมีคุณค่าทุกชิ้นเลยครับแล้วอะไรที่เป็น ที่สุดหรือเป็นเป้าหมายในการที่เราจะเป็นช่างเลี่ยมพระโดยส่วนตัวแล้ว ถ้าเราเป็นช่างเลี่ยมพระแล้วมีโอกาสได้เลี่ยมเนื้อ ทองคำ ผมถือว่า มันเป็นการเพิ่ม ทักษะของเราไปอีกระดับหนึ่ง มันจะเป็นการขยับเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งครับนั่นคือเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายไว้ครับ